ครับก็สบายดีครับมีรักแฟนรายการที่ก็ลอกสุขุสุคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ขานุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นล่ะมาพบมาพอกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับหนุ่มบ้านไผ่หนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็ก หนี้สินพอประมาณครับพี่น้อง และบานปลาย ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> เอาเอา ถนนเดินได้เป็นบางสายครับเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับพี่น้อง <laughs> เอาก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมกาหลังจากที่ อ่า เฮาได้ไปอันเฮ็ด อ่า อิหยังก็หลัง <laughs> โอ้โอ้โอ้หลังจากที่เฮาเฮ็ดคลิปไปแล้วครับพี่น้องเฮ็ดคลิปไปแล้วก็เลยว่าเออเออไป ไปเฮ็ด คลิปใหม่อีกก็น่าซั่นดอกก็เลยคิดว่าจั่งซี้ซั่นดอกว่าเพื่อเพื่อเพื่อมันดีกว่าเก่าซั่นดอกก็เลยว่าจั่งซี้อืมก็เลยว่าโอ้คันถ้าคันถ้าเป็นแบบนี้ก็สิคงที่สิ อ่า เพื่อที่ที่พี่น้องสิได้ได้เบิ่งได้รู้ได้ทราบนำกันครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ ก็เวลาก็สิประมาณอยู่เลาะ เที่ยงนี่แหละครับพี่น้องอืมอยู่เลาะเที่ยง อืม ก็เลยว่าโอ้เฮ็ดแบบใดดีน้อนี่ซั่นดอกก็เลยว่าจั่งซี้ซั่นดอกว่าอืม ก็เลย อ่าเพื่อที่สิ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้รู้ได้ทราบนำกันครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มีคติพจน์ประจำใจตัวมีคติพจน์ประจำใจว่า บ่ต้องไปอิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นเป็นว่าซั่นอืม เพราะบางทีในสิ่งที่เห็นเนี่ยบ่อาจที่เป็นอาจเป็นการสร้างภาพก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> อาจเป็นการสร้างภาพก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เออเกิดเป็นเสือบ่ต้องขู่ ก็ดูเกรงอืม บ่ต้องขู่ก็ดูเกรงเกิดเป็นสิงห์บ่ต้องเบ่งก็ดูกล้า เกิดเป็นหงส์บ่ต้องบินก็ดูสง่า เกิดเป็นคนดีแบบธรรมดา บ่ต้อง รวยล้นฟ้า กะมีค่าและดูดีครับพี่น้องอืมบ่ต้อง บ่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 ต้องรวยล้นฟ้ากะมีค่ากะดูดีครับอืมเอ้าก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการเป็นประจำครับอืม ก็ เอ่อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนนั่นนะครับพี่น้องอืมคันถ้าสมมุติว่า มีแนวใดที่ที่ให้หนุ่มบ้านไผ่โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ซอยเหลือกะ บอกมาครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด ห้าครับอ้าวกะโทรเข้ามาครับพี่น้องอันส่วน ว่าสิ ตกลงกันจังใดกันเรื่องเรื่องของการตกลงนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ที่อยู่ในเป็นราคากันเองครับพี่น้องเป็นราคาเป็นกันเองครับ ครับกะบ่ต้อง บ่ต้องไปอิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นเป็นครับก็คือบ่ต้องไปอิจฉาบ่ต้องไปอิจฉาตาร้อนกับกับที่ผู้อื่นเป็น ในสิ่งที่ผู้อื่นเป็นสิ่งที่ผู้อื่นเป็นเนี่ยสิ่งที่เฮาเห็นนั่นเพราะบางที่ในสิ่งที่เห็นอาจเป็นการสร้างภาพก็ได้ครับ อาจอาจจะเป็นการสร้างภาพก็ได้เกิดเป็นเสือบ่ต้องคู่ก็ดูเกรง เกิดเป็นสิงห์บ่ต้องเบ่งก็ดูกล้า เกิดเป็นหงส์บ่ต้องบินก็ดูสง่า เกิดเป็นคนแบบธรรมดาบ่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่าและดูดีครับบ๊าย <laughs> อ้าวโอ้ยอ้าวก็มัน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 ก็เป็นพะวงหน้าพะวงหลังครับพี่น้องเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าไอ้ ถ่ายถ่ายสอง ถ่ายถ่ายสองกล้องครับพี่น้อง ถ่ายสองกล้อง อ่าเนื่องจากว่าแมงวันครับพี่น้องแมงวันแมงวันก็มาจากไอ้อ่า ที่กำจัดสิ่งปฏิกูลหรือหม้องเก็บขยะของ พี่น้องชาวอำเภอ อ่าบ้านบ้านโนนศิลาเฮานี่ล่ะบ้านบ้านโนนลังเฮานี่ล่ะ ครับก็อยู่อยู่อยู่ฝั่งทางนั้นครับพี่น้องอยู่อยู่ฝั่งทางนั้น ก็เลยว่าโอ้ แมงวันมันมันหลายครับแมงวันมันหลายก็เข้าไปรีใส่ก็บ่ได้อืม ก็เลยโอ้ยตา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 ยกูตายซะเนาะก็เดี๋ยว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 สิถ่ายสิถ่ายคลิปไปให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบได้เบิ่งนำกันว่ามันควรที่สิเอาไปเก็บจัดจัดเก็บอยู่หม้องอื่นบ่หรือว่าสิควรที่สิเอาไว้หม้องนี้ เพื่อให้แมงวันนั้นได้ตอมตัวข่อยผู้เดียว <laughs> เฮ้ยโอ้ยเพื่อให้แมงวันได้ตอมตัวข่อยเอ้า ก็โอเคครับพี่น้องก็โอเคครับ <laughs> เอ้าก็อัน บ่บ่บ่ต้องอิจฉาในสิ่งที่เขาผู้อื่นเป็นเด้ออืมบ่ต้องอิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นเป็นหรือ อาจที่ที่ อ่าในบางที่ใน ในบางที่อาจ เป็นการสร้างภาพก็ได้ครับพี่น้องเป็นบ่ เกิดเป็นเสือบ่ต้องคู่ก็ดูเก่งครับอืม เกิดเป็นเสือเหรอบ่ต้องคู่ก็ดูเกรง คันถ้าคันถ้าเป็นเสือแล้วก็ห่วย อยู่แบบสบายๆบ่ต้องเป็นเก่งครับพี่น้องอ้าว ก็ เกิดเป็น สิงห์บ่ต้องเบ่งก็ดูกล้า เกิดเป็นหงส์บ่ต้องบินก็ดูสง่าเกิดเป็นคนแบบธรรมดากะบ่ต้องรวยล้นฟ้า มันก็มีค่าและก็ดูดีครับ เอ้า ก็ฝากฝากไว้เป็นข้อคิดครับพี่น้องเป็นข้อคิดกับพี่กับน้องสุขุสุขคนนั่นล่ะก็ฝากไว้ในเด้อครับผมอ้าวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ